แปลกๆครับวันนี้ยืมหมวกกลับบ้าน
แขกพิเศษสุดหล่อครับ เจ้าของเพจเดี๋ยวสุภาพาไปแสนซับครับคนนี้ครับ เฮ้ยโอ้โดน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 ผมโดนบ้างแล้วโดนแน่ๆบอกแล้วมันฟุ้งเลยโดนอีกแล้วครับเห็นไหมครับนี่โดนอีกแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูสักตัวครับ โดนครับโดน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 สำเร็จแล้วครับ FC ผม <laughs> เบาไว้น้องเบาไว้โอ้หนังซื้อ หนังซื้อหนังซื้อ ขอบคุณสวรรค์ น้องออน ให้ยืมมั่วพีเรลลี่เลยพีเรลลี่ของเบฟนี่ พีเรลลี่ หมดจ่ายแล้ว
น้ำมาแล้วไหม
น้ำนานอย่างแล้วเอานอนเอาไว้เลยเอากินเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังจะออกไปตกปลาครับ ตกปลาทะเลบ้านในไร่เหมือนเดิมนะครับ ว่าจะไปหมายปากน้ำก่อนครับ แล้วก็จะไป กระชังครับ ไปกับแขกพิเศษครับ แขกพิเศษสุดหล่อนี่
แปลกๆครับวันนี้ยืมหมวกกลับบ้าน
แขกพิเศษสุดหล่อครับ เจ้าของเพจเดี๋ยวสุภาพาไปแสนซับครับคนนี้ครับ นี่ครับแสนซับนะครับ
สาธุเลยครับ
น้องสุภาครับผมนี่
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
วันนี้มาเยือนบ้านในไร่ครับทุกคน
นะครับ นี่น้องสุภาคนหล่อนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป เอาฮากันครับปลาเรายังไม่รู้นะครับ แต่ฮาคงได้ฮาครับ
สุดยอด
ครับไปวันนี้ก็เดี๋ยวไปหมายปากน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยไปบ้านในไร่ไปขึ้นกระชังกันครับ ไปครับ วันนี้หาปลาเอาฮากับสุภาครับ
จัดไปครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลนาใต้นะครับกำลังจะไปปากน้ำกันครับ เดี๋ยวผมจะไปตกไมโครจิ๊กนะครับ ส่วนน้องอ้อนจะไป Carolina rig ครับ เดี๋ยวน้องอ้อนว่าอยากลองแคโรตรงนี้ดูก่อนครับ จัดไปครับ ไม่ถึงกันไปหนอนได้นิดเดียวไอ้นี่ ระวังคลื่น ดูเหมือนไกล แต่ไม่ไกล สวย เอาน้องอ้นก็หลายเคโลได้รอดเลย
อ๋อตั้งแต่ปลายคลองนี้ได้เลย
ไม่ดวงก็ได้ปลา <laughs> ไม่ดวงก็ได้ปลา
มีดวงก็ได้ปลาครับทุกคน
ที่สุดเราก็มาถึง เดี๋ยวผมจะให้น้องอ้นแคโรไลนาริกไล่ไปนะครับ ส่วนเราไปไมโครจิ๊กกันครับ หันมาหันมาหันมา สี่แก้ว <laughs> สี่แก้ว สี่แก้วเว้ย โอ้ยน้องอ้นน้องอ้นน้องอ้นปลามองเป็นฝูงเลย ปลามองเป็นฝูงเลย มันตามเหยื่อจิกโก ผู้ปลามองเป็นฝูงเลยกระมองเป็นฝูงเลยครับตามเหยื่อจิกผม เดี๋ยวไปดูครับน้องตอนนี้น้องอ้นได้ไป2ตัวแล้วครับ กับงานแคโรนะครับ วันนี้ปลาเข้าดีครับปลารับแขก <laughs> ปลารับแขก เฮ้ยโอ้โดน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 ผมโดนบ้างแล้วโอ้น้องอ้อนเป็นฟูกเลยน้องอ้อนโอ้ใส่สวยเลยครับนี่ครับกับงานไมโครจิ๊กเป็นฟูกเลย <laughs> เอา นี่ โชว์ได้ของโกไม่ปื้อ
ลองติดไปกันนะ
เลย
สุดยอดครับ
นี่
ไมโครจิ๊กครับ
เป็นฟูกเลยน้องอ้อนนะ อ้าวเดี๋ยวปลาให้น้องเขาครับ เขาได้มาหนึ่งแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เป็นฝูงเลย แต่เดี๋ยวตามโกขึ้นมาเป็นฝูงเลยน้องนะ ฝูงมันจะเหลือนไปเรื่อยไง โอ้ยน้องอ้อนเร็วๆตัวใหญ่นี่ไหนเห็นนี่ตัวกับครึ่งโลเลยนี่เห็นยัง นี่ เห็นปลายัง นั่น
โอ้ย
เห็นไหม
ปลามุกไหม
ปลามอง ปลามอง ก็บอกแล้วมันตามมันฟุ้งเลยเดี๋ยวโดนเห็นไหมบอกแล้วมันฟุ้งเลยโดนอีกแล้วครับเห็นไหมครับนี่โดนอีกแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูสักตัวครับ
ปลาอะไรนะ
ปลามอง
เอา
ปลามอง
มงครับทุกคนครับ
โอ้ยนี่ เห็นไหมนี่มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วพอเหยื่อจิกถึงก็มันโฉบไม่ถึงแต่ถ้าเป็นเหยื่อแคโรพอตกมันดึงตกมันดึงไงนี่ดูปลาครับดูปลาไม่ดูหานะครับ
โอ้
ปลากระจัดกระจายเต็มแล้ว
ย
<laughs> โอ้
โอ้
วันนี้ดีใจครับน้องอ้อนไม่ผิดหวังครับ <laughs> นึกว่าจะแห้วอะ
โอ้ยนึกว่าจะ แห้วซะแล้วครับ โอ้ละอันช่วยชีวิตครับ
<laughs> ผมได้ตัวเดียว
ตัวเปิดหัวตัวเปิดหัว
11 โมงกว่าครับ ผลงานแคโรไลนาริกของน้องอ้อนได้ปลาไปเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราคงต้องไปกระชังกันต่อนะครับเพราะตอนนี้ปลาเริ่มห่างตัวแล้วครับมาดูผลงานน้องเขาวันนี้ก่อนครับ กับปลารวมปลาแกง
นี่แน่
นี่แน่ไหนอ่ะไหนอ่ะยกโชว์หน่อยสิ นี่ไม่ธรรมดาครับกับเวลาประมาณชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งได้ครับ
ดูปลาครับเห็นไหมครับสุดยอดครับวันนี้ไปเราไปกระชังกันต่อครับ
ได้เลยครับ
ตอนนี้ถึงกระชังแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกระชังกันต่อครับเมื่อกี้แคโรไลนาลิกครับลิ้นพันกันแล้วครับของน้องอ้อน ได้ผลเกินคาดครับเดี๋ยวไปหาขี้ตังบนกระชังต่อครับน้องอ้อนจุดประสงค์วันนี้หาขี้ตัง ผมก็ไม่รับปากนะครับ <laughs> ว่าจะได้หรือเปล่าครับต้องไปดูครับ
ทุกคน
มาแลกเก๋าเพื่อไอ้น้อง
เก๋าเผือก
มาดูมา
มีเก๋าเผือกด้วย ไปตัวเปล่ากำลังไม่ถึงตั้ง
นี่เก๋าเพื่อ
เฮ้ย
เก๋าสีทอง
เอาดีๆครับน้องอัน
นั่นน่ะเก๋าเพื่อ
ไม่รอครับ มานี้นี่
ไม่ฮักไม่ฮักน้องเดินมาได้เลย
ไม่ฮักนะ
ไม่ฮักน้องไม่ฮักเข้าทื่อหลังปลามานักกว่านี้เหรอ ไม่ฮักน้อง
โอ้จริงด้วยครับ
<laughs> นั่นน่ะเก๋าเพื่อ
เก๋าเผือกครับทุกคน
แต่เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นบ่อนนั่นแหละ
แล้วนี่เขาเราค่ายสวยงามครับหรือว่าเขาค่ายไปกิน
เขาไม่ค่ายกิน แกเพิ่งเอาปลาพิการไปปล่อยมีปลาพิการที่10 กว่าตัวก็จนว่าปล่อยปะมันเบี้ยวบางได้บางเขาจะปล่อยมันเลย
อ๋อ แล้วนี้มันเกิดขึ้นเผือก
มันเกิดจากความผิดของเม็ดซี่ที่มัน
เรื่องเผือกมัน ธรรมชาติเป็นปลาธรรมชาติไหมหรือว่าเขาเพาะ
บางตัว บาง ไม่ปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเหรอ
เกิดเอง ครับ
เฮ้ย
นั่นนะ
เผือกแบบทั้งตัวเลยครับทุกคน
ข้างหลังมีอีก2 ตัวไหมนั่นนะ
เราเข้าใจอยู่ครับว่าเราเจอปลาเผือกมาปลาสวงสวายอะไร
พร้อมแล้วครับลุยครับ กินไม่กินเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องครับขอให้ได้ตกก่อนครับตอนนี้ เราพร้อมแล้ว
มา
ต้องถนอมเบ็ดไว้ให้เราถึงตอนเย็นด้วยแต่ว่ายายเบ็ดหมดก่อนแล้วการแนมเพื่อปลามันกินวันชาย
ของน้องนั่นอย่างที่ช้าได้ของน้อง
อ๋อของโกไอ้โกมี
โอ้
โกลืมเอามา
นั่นเลย
บ้านอยู่ไกลเดี๋ยววะ
ขี้ตังตัวเล็กเต็มเลย
นั่นเขาเรียกขี้ตังนั่นไอ้นั่นปลาหวาว นั่นปลาหวาวนะ
ขี้ตังไงขี้ตัง
ขี้ตังหนังสือลูกมันนะ มาเราตกกันตรงนี้นะครับมันร้อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาตามช่องว่างอื่นตกดูนะครับ ไม่รู้มีปลาไหมครับเพราะน้ำมันกำลังเริ่มขึ้นครับมันน้ำน้อยอยู่ครับอาจต้องรอสักพักครับ บ่ายโมงกว่าครับ อากาศยังร้อนครับตอนนี้เหยื่อสดเงียบเลยครับเดี๋ยวผมจะลองไมโครจิ๊กเล่นๆดูครับ เผื่อปลาอยู่ลึกครับ โดนครับโดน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  โดนโดนโดน โอ้โหทอนไซส์นี่เป็นฟูกเลยกระมองไซส์ใหญ่เลยครับ เป็นฟูกเลยไซส์นี่เป็นฟูกเลยตามเหยื่อจิกขึ้นมา นี่ครับกระมองไซส์สวยเลยครับ นู่นนู่นเป็นฟูกเลย นี่ครับกระมองกินเหยื่อจิกผมนะครับเป็นฝูงเลยครับเมื่อกี้ นี่ไซส์สวยมากครับเป็นฝูงเลยครับกับตาเบ็ดของน้องเขาที่ให้มาครับ ผ่านแล้วครับ เป็นฟูกเลยนะวะนะ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับผมโอ้โหจิ๊กครับระหว่างรอน้ำครับ
นี่
โอ้โหนี่ครับมงขาวครับ
มอง ไซส์สวยเป็นฝูงเลย ดอกเหยื่อสดไม่กินครับต้องเหยื่อจิกแล้วครับได้เวลาหาปลาแล้วครับ โอ้ยนี่ไง ฟูงเท้าเลย ปลาอะไรวะนี่ ปลาเบาะ ปลาเบาะน้องอ้อนปลาเบาะ ปลาเบาะฝูงใหญ่เลยนี่ ปลากระบอกครับฝูงเบลเลอร์เลยครับ แต่มัน ต้องกินเป็นกุ้งนะครับผมไม่มีเหยื่อกุ้งครับนี่ปลากระบอกปลาเบาะฝูงใหญ่เลยน้องมัน เราไม่มีเหยื่อกุ้งอ่ะ ปลากระบอกฝูงใหญ่มากครับแต่เราไม่มีเหยื่อที่จะตกนะครับ อยู่ผิวน้ำเดี๋ยวลองดูครับ ปลากระบอกฝูงใหญ่มาก ได้ลูกมอง <laughs> ลูกมองเล็กๆ น้ำใสเลยเห็นตัวปลาเลยจริงๆวันนี้น้ำไม่นานด้วยน้ำไม่ค่อยเดิน ปลาเล่นเหยื่อครับ นี่ตอนหนักเลยครับ ไม่ใช่เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดจริงด้วยครับ ปลากินแน่นอนเนอะ ใช่ มันร้อมแล้ววะ ดอกหมากครับ ดอกหมากดอกหมาก ดอกหมาก เอา โดดออกไปแล้ว <laughs> โดดมาโดดออกไปแล้วไม่ถึงข่าวตาย ลงมากระโดด ออกไปแล้วครับ ไม่ถึงข่าวตายครับ รอดแล้วครับกระโดดไปแล้ว สวิง เดี๋ยวน้องออนเดียว น้องออนโดนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โดนแล้ว คิดตังค์ไหม อย่ายก สำเร็จแล้วครับ FC ผม <laughs> เบาไว้น้องเบาไว้โอ้หนังสือ หนังสือหนังสือ ขอบคุณสวรรค์
โอ้ my god
เอาไป
ขอบคุณครับ
ไปโดไปเก็บทับก็น้องไปเก็บทับก็น้อง ในที่สุดครับได้แล้วครับผม
เดี๋ยวหมูข้าวครึ่งโลได้สองตัวหมูร้อนอยู่
มองข้าวอยู่ไหม
โอ้
นี่ครับขี้ตังหนังสือนะครับไซส์ตัวนี้ครึ่งกิโลได้ครับ
สุดยอด เฝ้าอยู่นาน
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ไม่ผิดหวังแล้วครับ
สุดน้องอ้นผมก็ได้ขี้ตังครับเดี๋ยวผมต้องนั่นก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยว ผงข้าวโอเควันนี้เรามีผงข้าว <laughs> เนี่ย เออ เดี๋ยวน้องเดี๋ยว
ติดสองตาแล้วกัน
อ่ะติดสองตาเลย
ไม่ติดแต่ตาเดียวตาปากไอ้ยา
เอาเบ็ดออกไปก่อน
แก้วแก้วแก้ว ใส่นี่ใส่ได้เลยครับ
ครึ่งโล
ครึ่งโล เอาแล้วแม่ฉันจะได้ต้องได้กินขี้ตัง
หยิบได้ไหม
ได้
หยิบนี่นะบีบไปแน่นเลยนะโอเค ไม่ได้ครึ่งโล มันจะไม่แข็ง อย่าเหยียบ อันนี้ปล่อยตีนมาก่อนตีนเหยียบชังเหยียบสวิงเลยเนาะ เดี๋ยวกูดับให้อย่าจับพนานเดี๋ยวมันแทงเอาหมดนะ
โอ้ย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  ดีใจ ดีใจครับทุกคน
ปลดล็อกเลย ฮะปลดล็อกใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ปลา
ปลดล็อกครับ
อ๋อปลาเนี่ยทั้งปลาทั้งไม้เลยปลาเก๋า <laughs> พาไปพันไม้อยู่ ปลาเก๋าตัวเล็กก็ได้พาไปพันไม้ <laughs> เนี่ยปลากระเป๋าครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับพาไปพันไม้อยู่ครับ นึกว่านักปลาวะแต่ใส่ไม่ดีเลย <laughs> ปลาเก๋ามั้ง กระเป๋าครับ ไป เกือบ6 โมงแล้วครับ วันนี้น้องอ้นสมหวังแล้วนะครับ ได้ปลาขี้ตังไปหลายตัวเลยครับสำหรับผมกับเก๋วันนี้ แห้วครับ ปลากินแขกครับ ปลาไม่กินเจ้าบ้านครับวันนี้ <laughs> ก็ memory กำลังจะเต็มนะครับ ผมก็จะตกด้วยเหยื่อชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับ หมดนี่ก็คือถ้าปลาไม่กินก็คือได้กับเหยื่อ jig 2 ตัวนะครับ มาลองดูครับ จะได้ปลาไหมครับ แต่ก็ดีใจครับวันนี้น้องเขาได้ปลาแล้วครับ ตรงได้ก็ไม่กิน มันว่าไม่เอาอ่ะ เหลือเนี่ย เห็นทุกวันเด้อวะ <laughs> เห็นทุกวันสองคนนี้ ไปปิดกองโก
มาครับ
ตามะ
ตามมาครับผม
ตามะตามะเอาแล้วเอาไก่อยู่แล้วเก รอหน้ารอ
เอาแล้ว เอาแล้วครับ
สวิงอยู่ สวิงอยู่ไหนโอ้ตามะพลัดเลยสวิงอยู่ไหนวะ เอาน้องออนจัดไหม
โอ้ ครับทุกคนครับ
ของเก๋มาครับ
ให้พี่เก๋บ้างครับ
ดูเปิดติ๊กแล้วอย่าเพิ่งเปิดกันนะเดี๋ยวอะไรวะนั่นแหละเดี๋ยวให้น้องก็ตักให้ กูบอกเก๋แล้ว กูบอกเก๋แล้วอย่าเพิ่งเปิดติ๊ก ขาดไปแล้วครับของน้องเก๋ครับอยากเปิดฝาคติกรครับบอกแล้วอย่าเพิ่งเปิด ให้ปลา
ใจฝากระติกครับ
บอกแล้วให้ปลาขึ้นก่อนค่อยเปิด
ใจฝากระติก
ไอ้นี่ปลาไม่ทันขึ้นเปิดคอย แล้ว
เฝ้าจนเอาได้
เกือบได้
เกือบได้
ของโกตามะเด่นสุดเลยจะไปช่วยเกตามะโดนไปด้วย ปลามันเข้าช่องนานวันนี้ พอที่บอกให้ลูกปลาไม่ทันขึ้นเท้าเปิดติ๊ก ดีดีไป เจ้า
หน้าแห้ง
มาเลยมานี่แล้วหน้าแห้งตัวเล็กยกได้ เดี๋ยว มา
ขี้ตังหน้าแห้ง
โอ้นี่น้อง ตา เอา ปล่อยนะ โอเค โอ้
อุ้ย โอ้ยโยลุดโอ
โห หลุด
โอ้ยโย
คันเลย
ไม่ฟันนะ
ไม่ฟันใหญ่นัดเอาหนอนะ
ย่อยครับ
ใหญ่นัดเลย
คันเลย
หลุดครับ
อะไรครับเนี่ย
ครับวันนี้ไม่ใช่วันของผมแล้วครับ <laughs> วันนี้เป็นวันของแขกแล้วครับตัวใหญ่นะครับเมื่อกี้นักขึ้นเลย
ปลามงแล้ววะ
โกไม่ใช่มง หน้าขี้ตังนี่แต่ตัวใหญ่ซึ่งโกใช้เบ็ดเบอร์7ไงวันนี้ก็ไม่ได้ใช้เบ็ดเล็กไงปกติก็ใช้เบอร์4ไงวันนี้ก็ใช้เบอร์7
โอ้ my god
ใหญ่นัด
ไม่รัด
<laughs> ไม่ใช่วันของเรา
โอ้ย
ใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้ ยอมมันเลยเดี๋ยวพาวิ่งไปดู ขี้ตังหนังสือเนี่ยเก๋แต่ว่ามัน <coughs> มันเบ็ดมันเยอะไงมันไม่ทันกลืนนัดนั่นโกนร้อยมันกลืนไปพักนึงแล้วแต่ว่ามันยังไม่เต็มไง ก็กลัวมันคายเดี๋ยวก่อน <laughs> อาละมะ <laughs>
อะไรมา
มันกดคันก็จมไปเลยโอเคเดี๋ยว
คันเลย
ไม่นี่ตอนมันนี้ก็นางแลเยอะมันดึงบุบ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 ลงไปก็ปล่อยมันลงไปไง
สองคนปล่อยลงด้วย
หัวเราะไอ้หัวเราะมันได้ผัวแล้วเว้ย
กระถูมายึด
ขี้ตังหนังสือตัวใหญ่นั้น
ใช่
<laughs>
ย่า
โอ้เป็นต้น
เสียดายจัง
<laughs> ทำใจไป
มันส่วนแต่นั่นเลยแรงมันส่วนครับ
มันวิ่งไปหาน้องออนนั่นเนี่ย
มาแล้วนั่นนะมาแล้วนั่นนะผักกำมือ
น้องออน
เอาแล้ว แล้วครับ เอาแล้วเข้ามาแล้วครับ
ขอสวิงหน่อย
ให้ครับผม โอ้ยหน้าแห้งครับ
หนังสือ
โอ้ยหนังสือ
ขี้ตังหนังสือครับผมไม่แห้วแล้วครับ
โอ้ยเขาจะปิดคลิป
ไอ้น้องออน น้องออน <laughs> เรียบร้อยครับปิดคลิปได้ครับผม
ได้เฉยเลย
ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับได้อยู่ครับเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จนได้ครับ
ขอบคุณครับได้แล้วครับในที่สุดผมก็ปลดล็อก <laughs> หลังจากหลุดไปหนึ่งเก๋หลุดไปหนึ่งตอนนี้แขกได้ไปเยอะครับก็ขอปิดคลิปเลยนะครับเพราะเป็นไอ้ memory card ผมจะเต็มครับ <laughs> วันนี้ก็พาน้องสุภานะครับมาได้ปลาเยอะอยู่ครับผมก็ขอบคุณน้องสุภาที่มาเยี่ยมเยียนนะครับขอบคุณครับ
ครับเยี่ยมมาก
ก็ไปก่อนนะครับคลิปนี้สำหรับผมนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดคลิปชมน้องสุภาตกปลากัน
จัดไป
ไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ <laughs>